สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโคเรเพียวเม็ดเดียวคือคำตอบมื้อนี้มีเคสที่จะมาบอกเราให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนาะเคสนี้มีชื่อว่าเส้นเลือดหัวใจตีบเป็นพยาธิที่หลายๆคนเนาะอ่าบ่อยากเป็นเลยแหละเนาะเดี๋ยวมาฟังกันว่าเสียงของคนที่เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบเป็นแบบใดเดี๋ยวเฮามาฟังกันเลยเนาะทุกท่านสบายดี
สบายดี สบายดีข้าพเจ้าชื่อพิมพาพรสวรรค์เนาะ
เจ้าป้าแม่พิมพาพรสวรรค์เนาะทุกท่านเนาะฉะนั้นเส้นเลือดหัวใจตีบนี่อยากให้แม่บอกเราว่ามันเป็นจังใดเนาะให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง
โดย เส้นเลือดหัวใจตีบนี่บ่แม่พิมพาเป็นนี่เมื่อยแล้วก็หันใจบ่ได้หันใจบ่ออกแน่น
เจ้า แบบ แบบอยากมันแน่นอยากเมื่อยกับเมื่อยมันบ่แม่
แน่น แล้วเมื่อยก็เมื่อยแล้วนอนก่อนได้แล้ว
เจ้า เป็นเป็นตาย่านเนาะ
แม่นไผบ่เป็นนี่
บ่ฮู้จัก
บ่ฮู้บ่ฮู้จักดอกว่าสิแบบใดนะ
ทรมานบ่แม่พยาธินี่
ทรมานนี่หันใจบ่ออกเมื่อยโดย
อ๋ออยากเมื่อยกับเมื่อยอยากวินกับวินเนาะ
โดยโดย โดยโดย
แล้วฮู้จักกับโคเรเพียวนี่ได้จังได
แม่มวยแนะนำเจ้า
อ๋อ แม่มวย
แม่มวย
แม่มวยเป็นคนแนะนำเอง
ขอบใจแม่มวยเด้อ
เจ้าเพิ่นเป็นคนแนะนำแม่มวยเนาะมาแนะนำให้แม่พิมพาได้รู้จักกับโคเรเพียวเนาะแล้วกินไปประมาณจักกล่องที่ว่าแม่รู้สึกดีขึ้น
โดย อ่ากินประมาณสามเม็ดไม่รู้สึกว่าไข้ขึ้นดีขึ้น
สามเม็ด
โดยแม่ละ
วิเศษกว่านั้นพุ่นว่ะ
เอ้ามันมันรู้สึกว่าหันใจง่ายนี่ลูก
อืม อ๋อมันหันใจง่ายขึ้น
โดย หันใจง่าย
ดีขึ้นว่าซั่นซะเนาะแล้ววันนี้แบบจุดใดที่แม่ประทับใจและรู้สึกว่าในร่างกายของเรามันเปลี่ยนแปลงหลายที่สุดประทับใจแนวใดแม่
โดย กินมาได้ประมาณสามกล่องขึ้นไปเดี๋ยวนี้แม่พิมพ์ก็รู้สึกว่ากระปี้กระเป๋าหน้าตาก็สดใส
อืมอืมอืม อืมบ่เมื่อย
ตะกี้ในหน้าเบ่งเลยหน้าเขียวแต่ว่ากินยาหลายนะเดี๋ยวนี้ก็คือว่า
บวม ก็สังเกตอยู่เนาะว่าเห็นในเฟซบุ๊ก
สังเกตตัวเองก็ว่าใครเด้อแม่น
เห็นอ่า
แม่นลูก
อ่ารูปของแม่พิมพาก่อนกินกับหลังกินมันจะแตกต่างอันนี้นี่เองเนาะท่านผู้ฟังเนาะ
แม่น โดยโดยแม่นละ แม่น โดย
ฉะนั้นเนาะถือว่าบริษัทนี่บ่ได้จ้างมาแม่นบ่
บ่สิจ้างมาจะได้แม่พิมพ์มาเองเลย
บ่ได้จ้าง มาเองเลยเนาะทุกท่าน
แม่พิมพ์อยู่ต่างแข่งผู้ใดอยู่ปากเซ
แล้วเว้านี่แม่นความจริงบ่เลย
ผู้ใด แม่นความจริง
ความจริงท่านผู้ฟังเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ฉะนั้นก็อยากให้แม่พิมพานี่ได้ฝากถึงพี่น้องทางบ้านหรือว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังในตอนนี้เจ้า
เจ้าจะฝากถึงทางหมู่ครูและกับเพื่อนทุกคนเนาะถ้าเป็นพยาธิคือว่าเป็นแบบข้าพเจ้าแนะนำเนาะโคลาเพียวเนาะทุกคนเนาะโคลาเพียวเม็ดเดียวคือคำตอบคือพันวาได้ทุกคนถ้าเป็นอันใดกะยาเขาต้องโคลาเพียวนี่แหละซอยซีซอยเขาได้ทุกคนเด้อ
ซอยให้ชีวิต
แม่ชีวิต
ชีวิตเก่า
เปลี่ยนชีวิตเก่าไปเลยชีวิตใหม่เปลี่ยนมา
เป็น <laughs> เนาะฉะนั้นแล้วท่านผู้ฟังเนาะมาฟังแล้วว่าเส้นเลือดหัวใจตีบนี่มันเจ็บทรมานแต่ตอนนี้เนาะแม่พิมพาเคยเอิ้นว่าเป็นคนใหม่ในร่างเดิมเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นขอบใจแม่พิมพาหลายๆจ้าขอบใจ
แม่น แม่นแม่นเจ้า ทำไมล่างเลย โดยขอบใจ